สวัสดีครับสวัสดีสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วน เอฟ ซี ครับผมมาการันตีเลยครับว่า ดำแจ๊ะโดนข้อหาฉ้อโกงแน่นอน เพราะอะไรพี่ซี ผมได้เห็นหลักฐานแล้วนะ ผมได้เห็นหลักฐานแล้วก็ได้เห็นทุกอย่าง นะครับ งานนี้ เอฟ ซี ครับย้ำครับเป็นเพียงแค่นิทานนะครับ แชทคงแชทคุยเนี่ย ผมได้เห็นแล้วนะ ในช่องจระเข้ก็เอามาลงอยู่ นะครับ คือ หลักฐานมันมีมากกว่านี้นะแต่ที่จระเข้เอามาเปิดอะ ครับแง้มๆให้มันรู้ แต่ผมเห็นหลักฐานมากกว่านี้นะครับทุกท่าน งานนี้งานใหญ่เลยนะใครฟรี ไม่ใช่งานเล็กๆนะครับคดีฉ้อโกงเนี่ยพี่ครับ นะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นคดีอาญานะพี่ครับ มันเป็นคดีอาญานะครับแต่ถ้า ผู้ใหญ่ใจดีพี่ผลทองเขาไม่ยอมฟาร์มเนี่ยนะครับ เอาเรื่องเลยนะครับทุกท่าน ย้ำครับว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะครับ เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติ ตัวละครทุกตัวผมใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสนะครับในการ รับชมรับฟัง เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ครับเรื่องนี้ครับนะดูแล้วจบยากครับแล้วดูแล้วน่าจะจบด้วยการที่ ต้องเข้าไปอยู่ในรอจอ รอจอยอ ก็คือเรือนจำหญิงแน่นอน ไปสิครับ หลักฐานที่มีการแชทสนทนา นะครับ ลักษณะในการพูดนะครับ ทีมงานทนายต้องสื่อให้ได้ครับสื่อให้ศาลเห็นได้ว่านี่คือเป็นการที่ ล่อลวงหลอกลวงต้มตุ๋น นะครับ แล้วผมก็เชื่อว่า ทนายแก แจ้งร้อยเอ็ดมาว่า ฟ้องได้เนี่ย แสดงว่าทนายเห็นหลักฐานหมดแล้ว นะครับ ทนายเห็นหลักฐานหมดแล้ว เพราะฉะนั้นพี่ครับวันนี้ ผมมองแล้วว่า แม่งรอดยากจริง นะครับ รอดยากจริง นะครับ ไม่งั้นนะครับเอาง่ายๆนะ ร้อยเอ็ดนะครับกับภรรยาก็คงจะไม่รับหรอกถ้ามันไม่เข้า นะสินะครับ เอาง่ายๆเลย ร้อยเอ็ดภรรยาร้อยเอ็ดกับภรรยาเขาคงจะเห็นหลักฐาน ทุกอย่างหมดแล้วแหละ เขาถึงกล้ารับไง การอย่างร้อยเอ็ดนะครับ จะรับนะครับคดีให้ใครเนี่ยนะครับ รับมอบอำนาจเนี่ย
อีกห้าร้อยเมตร เบี่ยงขวาเข้าสู่ทางลาดไปยังเพชรบุรี
ร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดก็ต้อง ศึกษาแล้ว และดูข้อมูลหลักฐานแล้วว่าไม่รอด ร้อยเอ็ดถึงรับเหมือนกันนะครับอย่างใครมามอบหน้ากับผมเนี่ย ให้ไปดำเนินคดีกับใครเนี่ย นะครับเรา
เบี่ยงขวาเข้าสู่ทาง
นะครับอย่างผมเนี่ยใครมาให้ผมไป ใบมอบอำนาจให้ผมมาว่าสู้คดีให้เนี่ย นะครับผมก็ต้องดูหลักฐานหมดแล้ว ผมก็ต้องดูว่าเออจะสู้ยังไงจะพูดยังไง <coughs> จะไปยังไง นะครับจะอะไรยังไง
ห้าร้อยเมตรตัดเข้าสู่ถนน
แล้ว สู้กับใครไม่สู้สู้กับร้อยเอ็ดกับภรรยา โอ้โหโคตรชำนาญเลยครับบอกให้ ขึ้นลงขึ้นศาลนี่ชิวๆเลยนะครับเพราะว่า เขาเนี่ยผ่านประสบน้องเนี่ยมันผ่านประสบการณ์มาเยอะ นะครับ เช่นกันครับน้องมันคงเห็นหลักฐานเหมือนกันแล้ววันนี้ผมก็เห็นหลักฐานแล้วเนี่ยโอ้โหรอดยากครับ ทุกคนเตรียมเฮได้เลยครับนะ ทุกคนเตรียมเฮได้เลย งานนี้สิครับนะหมดอนาคตแน่นอนครับ หมดอนาคตแน่นอน นะครับเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับเรื่องใหญ่นะสิแม่ เรื่องนี้ใครว่าเรื่องเล็กไม่เล็กนะครับ
ขับต่อไปอีกสามสิบห้า
นะครับ
กิโลเมตร
ไม่เล็กเลยครับเรื่องนี้ไม่เล็กเลย ผมบอกสีไว้ให้ นะ อีบานบอกว่าฟ้องไม่ได้หรอกฟ้องไม่ได้หรอก อะไรวะมึงเป็นมือฝากทนายต้วมได้ไงวะ ทนายต้วมไม่ได้สอนมึงเหรอ ว่าอะไรเข้าหรืออะไรไม่เข้า คือกูก็งงว่ะว่าเฮ้ยทำไม ทำไมทนายต้วมถึงไม่ มึงอยู่กับทนายต้วมมาได้ไงวะ กฎหมายแค่นี้กูอ่านกูดูเนี่ย ในการโยงในการเรียบเรียงเนี่ย กูยังมองเลยว่าเข้าฉ้อโกง นะครับ ผมยังดูเลยผมมองไงก็เข้านะสิครับ ผมมองไงว่าเข้าฉ้อโกง เพราะอะไรรู้ไหมสิเพราะว่า ในไลน์ในแชทมันมีการสนทนาในการ มีการสนทนา อะไรกันมากกว่านี้ ซึ่งไม่ใช่แค่นี้ นะครับ มีการสนทนากันมีการพูดคุยกันเรื่องเรื่อง อ่าซื้อโคงซื้อของหรือเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องยืมเรื่องอะไรพวกนี้ มันมีมากกว่านี้ครับ เชื่อว่าดำแจ๊ะไม่เคยคิดจะคืนเขาเลยนะ มันมีอยู่เคสหนึ่ง ที่ยืมตังค์เขาแล้วก็ไม่คืนเขา แล้วก็มีหลายประเด็น นะครับ นะ เพราะฉะนั้นวันนี้สิครับ ผมดูหลักฐานแล้วนะ โดน โดน นะครับโดนจริง นะเพราะว่าเรื่องนี้นะครับในแชทมันจะมีการคุยกันแค่สองคน นะครับสี่ นะ นะครับในแชทมันมีการคุยแค่สองคน เพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะครับผมบอกเลยว่า ถึงนางจะลบถึงนางจะแก้ต่าง ถึงนางจะยกเลิกหรือนางจะบล็อก ในไลน์มันก็ยังมีมีหลักฐานคงอยู่ นะครับอืมไม่สามารถที่ไปลบได้ครับเพราะว่า ถึงคุณจะลบยังไงเขากู้ได้ นะครับ เขากู้ได้ครับ มาพอสอกู้ได้อยู่แล้วอืม ก็ฝากด้วยดำแจ๊นะครับขอให้โชคดีดำแจ๊ นะครับงานนี้หนักเลยนะครับผมดูแล้ว โอ้โหงานนี้ไม่ใช่งานเล็กๆครับ เอฟ ซี ครับงานใหญ่เลยนะครับ เงินยอดเงินนะครับผมที่ผมทราบมาครับว่า ไม่ใช่แค่นี้นะครับ ยอดเงินอ่ะมีมากกว่านี้อีกนะครับ เออ กับผู้หญิงคนนี้ แล้วลองคิดดูนะ ไม่ได้โอนให้กับผู้หญิงคนนี้คนเดียว นะครับ โอนให้กับหลายคนนะครับ ผมถามแม่ๆว่าลองคิดดูว่า ถ้าเป็นเราอะนะครับทุกคน ผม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 จะบอก เอฟ ซี อย่างนี้ว่า วันนี้นะครับผมดูหลักฐานหมดแล้วแหละ แม่งรอยากจริงๆมันมีการหลอกล่อกันอะไรบางอย่างมันมี มันมีเงินที่ค้างอยู่นะครับ เงินที่ค้างอยู่ นะครับ ไม่ใช่น้อย เยอะนะครับ เงินที่ค้างอ่ะ อ่ะก็ขอให้โชคดีงานนี้ดำ งานนี้มึงขอให้มึงโชคดีเหมือนทนายต้วมแล้วกัน นะครับนะ ทนายต้วมก็โดนเรื่องนี้แหละ ยังไม่สู้เลยศาลไม่ให้ประกันตัวแล้ว เขาเล็งเห็นถึงเจตนา นะครับ นะโอเคครับท่านใดเข้ามาฝากกดไลค์ผมด้วยนะครับ นะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยครับทีเนาะ โอเคครับสวัสดีครับ